บุกดงดิบ ประพันธ์โดย ตรัยโศก บทที่ 2 ตื่นแล้วหรือตื่นแล้วก็ลุกมาสนทนากันเสียหน่อย ไม่ดีกว่าหรือ วาจาที่เรียบเฉยแต่ก้องกังวาน ทำให้ข้าพเจ้าต้องดีดตัวขึ้นทันทีเพราะความประหลาดใจและเมื่อเห็นถึงสภาพแวดล้อมรอบกายก็ต้องฉงนปนขนลุกเมื่อพบว่าตัวเองอยู่ในสถานที่ซึ่งแปลกไปจากเมื่อครั้งก่อนนิทรามันเป็นทุ่งโล่งบนยอดเขาที่มีหมอกปกคลุมสายลมที่พัดผ่านเข้ามาหอบเอาไอเย็นปะทะร่างจนต้องสั่นระริกเป็นครั้งคราวมีแสงสีทองเรืองๆแทรกอยู่ตามหมู่เมฆหมอกที่ลอยปกคลุมอยู่นั่นเบื้องหน้าข้าพเจ้าชายคนหนึ่งยืนอยู่ด้วยท่าทีสง่าผ่าเผยเครื่องแต่งกายหรือก็แปลกไปจากยุคสมัยปัจจุบันมันดูราวเครื่องทรงของกษัตริย์ขัตติยะ ทั้งสรงที่ปกปิดตั้งแต่เอวลงมาจนถึงครึ่งแข้งรัดประคดปั้นเหน่งประดับพลอย สร้อยสังวาลที่พาดผ่านจากหัวไหล่ ลงมาถึงเอวเป็นสะพายแล่งกำไลที่สวมในข้อมือข้างซ้ายเกือกปลายแหลมทุกอย่างเป็นทองคำประดับพลอยสวยงามวิจิตรยิ่ง ใคร ข้าพเจ้าเอ่ยถามโดยไม่รู้ตัวนั่นไม่ใช่คำพูดที่คิดไว้ในใจเลย พวกเจ้าไม้ใจจะทำสิ่งใดหรือ เหตุใดจึงมิฟังคำทัดทานของผู้รู้ คิดว่าเป็นเรื่องเหลวไหลกระนั้นหรือ ชายคนนั้นถามด้วยถ้อยคำที่ไม่ร่วมสมัยเท่าใดนัก โดยกาลเวลายุคนี้หากเขาแต่งตัวและใช้คำพูดคำจาดังคนโบราณเช่นนี้ คงไม่พ้นถูกหาว่าเป็นพวกวิกลจริตเป็นแน่แท้ คุณเป็นใครที่พูดนั่นน่ะหมายความว่ายังไง ข้าพเจ้ายิงคำถามไปอีกพยายามลุกขึ้นยืนหลายครั้งแต่ราวกับมีแรงดึงดูดประหลาดกระชากให้นั่งลงอยู่ที่เดิมแบบนั้น เราคือเจ้าผู้ปกครองนครกังกอบนครที่เคยรุ่งเรืองบนผืนแผ่นดินนี้เมื่อนานมาแล้ว ก่อนที่มันจะล่มสลายลงด้วยน้ำมือคนชั่วที่หวังในราชสมบัติของเรา นามของเราก็คือวรปาการ วรปาการนครกังกอบ ผมไม่เคยได้ยิน เป็นเช่นนั้นก็มิแปลกด้วยว่าบ้านเมืองของเรานั้น ล่มสลายมานานหลายสิบศตวรรษ พวกเจ้าที่พยายามค้นหาและศึกษาเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้น พบเจอเพียงผิวเผินก็ร้องแร่แหกกระเชิงว่ารู้ทุกอย่างทั้งที่จริงแล้วหาได้มีความจริงเลยแม้แต่น้อยข้าพเจ้ายิ่งฟังก็ยิ่งไม่เข้าใจคำพูดของชายผู้นี้หมายความว่าอย่างไร แล้วเพื่อนร่วมการเดินทางของข้าพเจ้าหายไปไหนเสียและอีกข้อคือข้าพเจ้าอยู่ที่ใดในขณะนี้ อย่ากังวลไปเลยเจ้าเพียงแต่หลับไหลอยู่เท่านั้น ชายคนนั้นพูดราวกับเดาความคิดของข้าพเจ้าออก เราเพียงอยากมาเตือนให้พวกเจ้าเลิกล้มความตั้งใจนี้เสีย พยัคฆ์ตัวนั้นเป็นบริวารของเรา มันคือเรามันคอยเฝ้าปกป้องพนาไพรอันเป็นเขตปกครองของเราให้สงบสุข รอดผลจากน้ำมือคนชั่วและละโมบขอเจ้าอย่าเข้ามาวุ่นวายเลย เสือตัวนั้น บริวาร ข้าพเจ้าทวนคำ หากพวกเจ้ายังไม่หยุดการรุกราน เราคงไม่มีทางเลือกอื่นการเอาชีวิตพวกเจ้าคงเลี่ยงไม่ได้การต่อสู้กัน คงต้องเกิดขึ้นดังเมื่อการก่อนข้าพเจ้าเค้นหัวเราะออกมาอย่างไร้สาเหตุในใจลึกๆนั้นพยายามข่มว่าตนเองนั้นเก็บเอาเรื่องราวต่างๆที่ได้ยินได้ฟังมามโนเป็นความฝัน หากนี่จะเป็นการยืนยันได้ ชายในชุดเครื่องทรงกษัตริย์พูดสั้นๆก่อนจะถอดเอากำไลข้อมือโยนให้ข้าพเจ้าก่อนที่มันจะมาถึงตัวสายลมหนักๆก็พัดวูบเข้ามา จนข้าพเจ้ายากจะทรงตัวนั่งอยู่ได้ผลคือข้าพเจ้าหงายท้องกลิ้งไปตามแรงลมแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองหลุดล่วงจากขอบผาทันทีทันใด ด็อกเตอร์เป็นอะไรไป เสียงลุงก้านเขย่าตัวปลุกจนข้าพเจ้าสะดุ้ง เมื่อลืมตาตื่นขึ้นพบว่าตัวเองนอนอยู่ข้างลำห้วยที่เดิมแดดสีแดงอ่อนๆทำให้ทราบว่าเวลานี้คือช่วงโพล้เพล้แล้วอย่างไม่ต้องสงสัยเหลียวมองรอบกายก็เห็นว่าผ่านเลิศและผู้การชัยยศนั่งมองมาที่ข้าพเจ้าด้วยสีหน้าฉงน เป็นอะไรเหรอด็อกเตอร์ฝันร้ายเหรอ ลุงก้านถามอีกครั้งน้ำเสียงกลั้นหัวเราะ ข้าพเจ้าสะบัดศีรษะไล่ความมึนงง ความรู้สึกเสมือนจริงจากความฝันเมื่อครู่อย่างโลดแล่นซาบซ่านอยู่ทุกอนูไม่จางหายแล้วก็ต้องตกใจจนขนลุกวาบเมื่อตั้งใจจะใช้ฝ่ามือขึ้นเช็ดหน้าพบว่ามือข้างขวามีวัตถุอะไรบางอย่างอยู่และเมื่อมองดูเท่านั้นก็เห็นว่าเป็นกำไลสีทองวงหนึ่งซึ่งมันดูคุ้นตา เจ้าวรประการ เฮ้อ ด็อกเตอร์ว่าอะไรนะ ลุงก้านถามอย่างสงสัยเมื่อได้ยินคำพูดของข้าพเจ้าที่เปล่งออกมา ข้าพเจ้ามองสบสายตาลุงก้าน ไม่สามารถจะสรรหาคำพูดใดมาอธิบายความรู้สึกได้ จะให้บอกว่าอย่างไรเล่าว่าข้าพเจ้าเก็บเอาเรื่องราวความอาถรรพ์ต่างๆ ที่คนพื้นถิ่นพูดกรอกหูไปฝัน และเมื่อตื่นจากนิทราเมื่อครู่สิ่งของที่เห็นในความฝันนั้นกลับมาอยู่ในมือขณะนี้ กำลังอ้ำอึ้งกันอยู่นั่นเองจู่ๆบรรยากาศก็เปลี่ยนไปแบบฉับพลันแดดในช่วงโพล้เพล้ถูกหมู่เมฆบดบังจนมืดครึ้มลมพายุที่ไม่มีทีท่าว่าจะเกิดมาก่อนพัดอืออึ้งรุนแรงฟ้าแลบแปรบปราบส่งเสียงลั่นคำรามมาจากทิศใต้ความกดอากาศที่จู่ๆก็เย็นขึ้นอย่างปัจจุบันทันด่วนและทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นบ่งบอกอย่างชัดเจนว่ากำลังจะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองขึ้นในไม่ช้า ท้องฟ้าครางและผ่าลงยอดไม้เหนือศีรษะอย่างผลให้เกิดไฟไหม้ที่ต้นไม้นั้นลุกพรึบทันที ผู้การชัยยศและลุงก้านอุทานดังลั่นไม่เป็นภาษาเพราะความตกใจส่วนตัวข้าพเจ้าเองก็หูอื้อตาลายเนื่องด้วยว่าต้นไม้ใหญ่ที่กลายเป็นสายล่อฟ้านั้นห่างจากตัวไม่ถึง2 เมตร แรงสั่นสะเทือนจากกำลังไฟหลายร้อยโวลต์ทำให้ร่างกายเกิดเป็นอัมพาตในทันที ด็อกเตอร์ ลุงก้านถลันเข้าถึงตัวก่อนที่ศีรษะของข้าพเจ้าจะตกกระทบก้อนหินขนาดกะละมังซักผ้าแกเอามือเข้ารองไว้ทันมิเช่นนั้นคงจะเกิดบาดเจ็บใหญ่ท่ามกลางความมึนงงนั้นข้าพเจ้ามองเห็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ผิดแผกแตกต่างไปจากป่าไม้รอบตัวที่มืดมิดมันขาวแวววาวเรืองแสงได้ด้วยตัวเองดังอาบด้วยฟอสฟอรัสในตาสีอำพันวาวโรจน์ที่ไม่ต้องรอให้แสงไฟมาตกกระทบก็สามารถเปล่งแสงเจิดจ้าได้ขนที่ขาวบริสุทธิ์ประดุจหิมะไร้ซึ่งลายพาดกรมาคั่นให้หม่นหมองและสิ่งที่น่าตื่นตาตระหนกใจกว่านั้น เขี้ยวแหลมโง้ผ่านพ้นริมฝีปากออกมามันใสแวววาวดุจแก้วเพชร นั่นเสือ นั่นคือคำพูดสุดท้ายที่ข้าพเจ้าโพล่งออกมาเพราะเสือขาวเสือหิมะตัวนั้นคำรามลั่นจนแรงกดดันทำให้ข้าพเจ้ามีอันต้องสิ้นสติ นานเท่าใดไม่ทราบได้ที่ข้าพเจ้านอนหลับไปมารู้สึกตัวก็เมื่อหลุงก้านตบที่ใบหน้าเบาๆทีๆพร้อมร้องเรียกชื่อดังลั่นเมื่อเผยเปลือกตาขึ้นก็พบว่าตัวเองนอนอยู่ใต้เพิงที่ทำขึ้นจากบอนกระดาษขนาดยักษ์เสียงเม็ดฝนที่ตกกระทบพรมอยู่ด้านนอกความทรงจำสุดท้าย ก่อนจะหมดสติที่แล่นปราดเข้ามาในมโนสติทำให้ทะลึ่งตัวพรวดขึ้นนั่ง เสือล่ะ เสืออะไรกันด็อกเตอร์ ลุงก้านถามด้วยความสงสัย เสือตัวนั้นยังไงล่ะลุงเสือขาวเสือหิมะเสืออาถรรพ์ผมเห็นมันกับตา ข้าพเจ้าบอกปากคอสั่นความตื่นเต้นตื่นตระหนกยังคงฝังแน่นอยู่ในมโนจิตมิเสื่อมคลายเส้นขนขาวดุจหิมะที่ปลิวเหมือนสายลมต้องในตาสีอำพันเขี้ยวแก้วเขี้ยวเพชรข้าพเจ้าจดจำรายละเอียดได้ทุกอนูลุงก้านจ้องหน้าข้าพเจ้านิ่งสายตาที่สื่อมานั้นบ่งบอกถึงความฉงนอย่างเห็นได้ชัดแกนิ่งอยู่นานแล้วพูดด้วยน้ำเสียงเปี่ยมล้นด้วยความกรุณาดังพ่อปลอบใจลูก ด็อกเตอร์คิดมากเกินจนเก็บไปฝันล่ะสิ เสือที่ไหนลุงยังไม่เห็นเลยข้าพเจ้าสับสนในความคิดอย่างหนักหมายความว่าอย่างไรที่ว่าไม่เห็น ก็ก่อนที่ข้าพเจ้าจะหมดสติข้าพเจ้ามั่นใจว่ามันยืนแยกเขี้ยวคำรามอยู่ไม่ห่างจากพวกเราระยะเพียงไม่ถึง2 เมตรแล้วจะเป็นไปได้อย่างไรที่ไม่มีใครเห็นหรือรับรู้ได้ถึงมัน นอกเสียจากข้าพเจ้าจะสติเลอะเลือนไปแล้วจริงๆด็อกเตอร์เป็นลมชัก ลุงก้านบอกสั้นๆใบหน้าเปื้อนยิ้ม จากคำบอกเล่าของชายสูงอายุที่ข้าพเจ้านับถือเมื่อตอนค่ำข้าพเจ้าตื่นมาจากการนิทราด้วยอาการมึนงง พูดคุยกันเพียง 2-3 ประโยคก็เกิดอาการลมชักจนหมดสติไปอีกครั้งเดชะบุญว่าลุงก้านแกไหวตัวทันเอามือรองศีรษะไว้ได้ก่อนมันจะฟาดกับก้อนหินมิเช่นนั้นจะเป็นอย่างไรมิอาจรู้ได้ ข้าพเจ้าอาจไม่เป็นข้าพเจ้าอีกต่อไปและภารกิจติดรอยเสือประหลาดอาจต้องล้มเลิกเปลี่ยนเป็นหามข้าพเจ้าส่งโรงหมอเป็นการด่วน กองไฟกองใหญ่ขั้นกลางระหว่างข้าพเจ้าและผู้การชัยยศเขามองมาด้วยสายตาเป็นห่วงเป็นใยเยี่ยงที่สหายผู้ร่วมอุดมการณ์จะสื่อถึงกัน กำลังที่เขาจะขยับเข้ามาหาแต่ข้าพเจ้าพูดดักคอไว้เสียก่อน ผมไม่เป็นไรหรอกครับผู้การ เท่านั้นเองเขาก็ทิ้งตัวลงนั่งที่เดิมมองมาด้วยสายตาไร้ความมั่นใจกับคำตอบที่ได้รับ นั่งเงียบกันอยู่นานจนข้าพเจ้ารู้สึกอึดอัดเหลือบมองดูพลายน้ำบนหน้าปัดนาฬิกาบอกว่าบัดนี้เวลาล่วงเข้าเที่ยงคืนกว่าแล้วอาจเป็นเพราะนอนมามากพอแล้ว อาการง่วงซึมจึงไม่มีเลยจนนิดเดียวต่างกับสามคนที่เหลือซึ่งนั่งสับประงกจะปล่อยใจให้หลับก็เกรงว่าน้ำป่าจะมีกระทันหันแล้วจะเอาอะไรไม่ทันข้าพเจ้าเสนอตัวเป็นยามให้บอกไปตามตรงว่าให้ทุกคนนอนหลับพักผ่อนเสียตามอัธยาศัยหากมีความผิดปกติเกิดขึ้นเพียงนิดเดียวข้าพเจ้าจะปลุกอย่างแน่นอนไม่ต้องกังวล จากเที่ยงคืนล่วงเข้าตีหนึ่งและตีสองตามลำดับ แม้ไม่ได้ถ่ายเทคาเฟอีนเข้าร่างกายแต่ข้าพเจ้าไม่หาวเลยสักครั้งตามันสว่างโร่อย่างน่าประหลาดในใจยังคงหวนคิดถึงเรื่องของเสือหิมะตัวนั้น บรรยากาศยามราตรีของป่าเขารำเนาไพรเสียงเพรียกเรียกหากันของแมลงกลางคืนก็กรีดปีกกระเบงเซ็นแซ่เสียงฟืดฟาดดังอยู่แถวดงกล้วยป่าด้านข้างเมื่อเม่นแม่ลูกเข้ามาเล่นใบแห้ง หากใครที่ไม่ประสากลิ่นป่าสัญญาณไพรอาจมีขนลุกขนพองเพราะอาจคิดว่าเป็นเสียงจากผีสางความเพลิดเพลินที่ไพรพนาบันดาลให้เกิดหยุดกึกกระทันหันจนรู้สึกได้ประสาทรับรู้ของข้าพเจ้าจับได้ว่ามีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นในยามนี้เป็นแน่ เฉกเช่นเดียวกันกับผ่านเลิศและลุงก้านทั้งสองดีดตัวลุกขึ้นนั่งคว้าปืนประจำกายมาถือกระชับไว้ตามประสาคนพึ่งป่าที่นอนไวตื่นง่ายลุงก้านหันมองสบตาข้าพเจ้าอย่างรู้กัน ส่วนผ่านเลิศเอี้ยวตัวไปปลุกผู้การชัยยศให้เตรียมพร้อมเพราะบัดนี้แรงกดดันจากอะไรบางอย่างกำลังทำให้ป่าแปลกไป เกิดอะไรขึ้นหรือพลาน ผู้การชัยยศผงกศีรษะขึ้นถามเสียงงัวเงีย ป่ามันเงียบไปนะครับท่านผู้การ ผ่านเลิศตอบสายตายังเหลียวมองไปรอบทิศอย่างระแวดระวัง กลางคืนมันก็เงียบแบบนี้ไม่ใช่หรือ พานคิดมากไปหรือเปล่า ผู้การชัยยศยันกายลุกขึ้นนั่งบิดขี้เกียจได้ยินเสียงกระดูกบั้นเอวลั่นกรอบแกรบ เพราะมันเงียบอย่างนี้ละสิถึงได้ผิดปกติป่าที่เงียบแบบนี้พานเขาถือเตรียมตัวให้พร้อมเถิดท่านผู้การลุงก้านบอกเสียงเครียด เตรียมตัวเตรียมตัวสำหรับอะไรหรือลุงการ ผู้การชัยยศถามตีสีหน้าฉงนเต็มที่กริยาท่าทางที่ไม่สะทกสะท้านต่อความผิดปกติของบรรยากาศรอบตัวของผู้การท่านนี้ทำให้ข้าพเจ้านึกแปลกใจอยู่ว่าเขาเรียกตัวเองว่าเป็นผู้หลงไหลในการใช้ชีวิตกลางแจ้งอาบแสงเดือนแสงตะวันได้อย่างไรในเมื่อกฎพื้นฐานขนาดนี้เขายังไม่รู้ ที่ผ่านมาเขาใช้วิธีแบบไหนในการเอาตัวรอดกันนั้นหรือหากจะให้เปรียบเลยหยาบๆแบบไม่ไว้หน้าก็คงจะถามแบบตีแสกหน้าว่า แขวนพระอะไรทำไมถึงยังรอดชีวิตอยู่ได้กันหนอท่านผู้การ คำถามของผู้การชัยยศยังไม่ทันได้รับคำยืนยันอะไร จู่ๆชายป่าด้านฝั่งตรงข้ามของห้วยที่ห่างไปเบื้องล่างบังเกิดมีความเคลื่อนไหว เสียงแสกสากและพุ่มเฟิร์นใหญ่ที่ไหวยวบบอกอย่างชัดเจนว่ามีใครหรือสัตว์อะไรสักอย่างกำลังแหวกมันออกมาและหากเป็นสัตว์สัญญาณป่าก็บอกได้ว่ามันเป็นสัตว์ร้ายสัตว์อันตรายเป็นแน่ถึงขนาดข่มให้แมลงกลางคืนและผืนป่าพากันเงียบกริบดังมีใครกดปิดสวิตช์เช่นนั้นเสียงง้างนกของเราทั้งสามดังขึ้นแทบจะพร้อมกัน นั่นเองที่เป็นสัญญาณบอกให้ผู้การชัยยศตื่นตัวหยิบปืนไรเฟิล FM .357 ขึ้นมาปลดห้ามไกเช่นกัน ปืนสี่กระบอกหันปากเล็งไปยังพุ่มเฟิร์นที่ไหวยวบยาบครู่เดียวใบหน้าของใครคนหนึ่งก็โผล่พ้นเงามืดออกมาแม้จะอยู่ไกลกันพอสมควรแต่ข้าพเจ้าจำได้ไม่ลืมว่านั่นคือหนึ่งในพรานที่เดินสวนกับเราเมื่อเช้านี้เหตุใดเขาจึงย้อนกลับมาหาเราที่นี่ในยามดึกสงัดเช่นนี้ได้ คน ผู้การชัยยศอุทานออกมาเบาๆพร้อมกับลดปืนลง แต่ผ่านเลิศปรามไว้เสียก่อน อย่าพึ่งท่านผู้การอย่าพึ่งลดปืนลงสีหน้าของเขาดูก็รู้ว่าไม่เข้าใจในคำพูดเฉียบขาดของผ่านเลิศและด้วยอุปนิสัยของคนเป็นเจ้าใหญ่นายโตเขาแย้งทันทีตามที่ข้าพเจ้าคาดไว้ อะไรกันพราน ก็เห็นอยู่ว่านั่นมันคนชัดๆนำซ้ำนะถ้าจำไม่ผิดนั่นมันคนบ้านเดียวกันกับพรานไม่ใช่เหรอ ไม่มีใครเขาเดินดุ่มๆกลางป่ายามดึกเช่นนี้หรอกครับท่านผู้การ พรานเขารู้กันข้าพเจ้าเกิดรำคาญใจกับความไม่เดียงสาของนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ผู้นี้ขึ้นเป็นกำลัง จึงได้อธิบายไปด้วยน้ำเสียงห้วนๆเป็นเชิงตำหนิ ไอ้เลิศช่วยข้าด้วย ชายคนนั้นเอ่ยปากทันทีที่โผล่ออกมายืนจังก้าอย่างเต็มตัวจากที่พิจารณาคร่าวๆลักษณะของเขาดูเหมือนจะบาดเจ็บข้าพเจ้าเปิดไฟฉายฮันเตอร์ขนาด8ท่อนส่งทันทีเขาใช้มือที่ชุ่มเลือดขึ้นบังหน้าเมื่อแสงตกกระทบกับสายตา นั่นใคร ลุงก้านร้องถามพลางกระชับปืนในมือแน่น ข้าไอ้แสงผ่านบ้านเดียวกับไอ้เลิศช่วยข้าด้วยเถิดลุงข้าบาดเจ็บ เอ็งอะกลับบ้านไปตั้งแต่เช้าแล้วไม่ใช่หรือ ผ่านเลิศร้องถามบ้างเราสามคนสบตาเป็นเชิงรู้กัน ใช่แต่ข้ากลับเข้ามาอีกเมื่อตอนสายพอดีได้ยินว่าพวกเอ็งอะจะมาล่าเสือขาวข้าจึงอยากมาด้วยช่วยอีกแรง เกิดความเงียบขึ้นชั่วขณะมันเป็นความอึดอัดที่ข้าพเจ้าไม่ชอบเอาเสียเลยอากับกิริยาของชายคนนั้นที่อ้างตัวว่าชื่อแสงทำให้ข้าพเจ้ากดไฟฉายที่ลำแสงต่ำลงจากใบหน้าแต่ยังคงสาดทับตัวเขาอยู่ แล้วเอ็งบาดเจ็บได้อย่างไร ที่สำคัญเอ็งตามพวกข้ามาถูกได้ยังไงทำไมจึงรู้ว่าอยู่ที่นี่ ผ่านเลิศร้องถามอีกครั้ง จากปากคำของนายแสนเขาย้อนกลับเข้าป่ามาอีกครั้งเพราะตั้งใจจะมาเป็นผู้ช่วยผู้การในการตามหาเสือหิมะตัวนั้นอีกแรง แต่ระหว่างทางเกิดไปเจอเข้ากับควายป่าจะด้วยความผิดพลาดหรือประมาทเลินเล่อประการใดก็มิอาจคาดเดาได้เขาเหนี่ยวไกช้ากว่าเขาอันแหลมคมของหิงสาที่ตวัดขึ้นเสียบเข้าชายโครงดีหน่อยว่ามันเพียงแค่ถากเอาหนังเนื้อและเสื้อผ้าให้ขาดวิ่นไปเท่านั้นแม้แผลจะไม่ลึกจนถึงแก่ไส้ไหลไส้แตกแต่มันก็ทำให้เขาอ่อนแรงเพราะเสียเลือดไปพอประมาณ แล้วควายป่านั้นเล่าเป็นยังไง ผ่านเลิศถาม ข้าตวัดปืนยิงเข้าซอกขาหน้านอนตายจมกองเลือดอยู่ปลายห้วยข้างดงซางนู่นนี่ข้าตามรอยพวกเองมาไม้จะให้รักษาแล้วก็ไปแล่เนื้อมันมาด้วย นายแสงบอกพร้อมกับขยับขาก้าวลงลำห้วยมาทีละนิด มันไม่ผิดปกติไปหน่อยเหรอนายแสง ดงสางที่ว่านั่นน่ะไม่ได้ไกลจากชายป่าหลังหมู่บ้านเท่าไหร่เลยไม่ใช่หรือ แล้วทำไมนายแสงถึงหอบสังขารมาที่นี่ ข้าพเจ้าร้องถามบ้างพลางกระชับมือจับไฟฉายให้แนบชิดกับกระโจมปืนนายแสงหยุดกึกอยู่กลางห้วยที่น้ำลึกเพียงครึ่งแข้ง ไม่มีทีท่าว่าจะถอยกลับไปหรือก้าวเข้ามาเขายืนก้มหน้าพยายามใช้มือบังหลบแสงไฟที่ข้าพเจ้าส่องจับไปที่ช่วงอกนิ่งยังไงไอ้แสง พลานเลิศตวาดถามลั่น นี่มันอะไรกันพลานด็อกเตอร์เห็นอยู่ว่าเขาน่ะบาดเจ็บไม่ใช่เหรอยังไงปฐมพยาบาลกันก่อนค่อยถามไถ่ก็ได้ปล่อยไว้เดี๋ยวเกิดตายขึ้นมามันจะยุ่ง ผู้การชัยยศถามเสียงตื่นที่สุดข้าพเจ้าก็หมดความอดทนกับความไม่ประสีประสาหน้าหมั่นไส้ของนายตำรวจผู้นี้ คำถามที่น้ำเสียงเป็นไปในเชิงตะคอกกึ่งประชดประชันจึงเปล่งออกจากปากข้าพเจ้าทันที ผมถามจริงๆเถอะครับท่านผู้การท่านเข้าป่ามากี่ปีแล้วทุกครั้งพรานนำทางไม่สอนอะไรเกี่ยวกับธรรมเนียมป่าให้ท่านบ้างเลยเหรอ อะไรกันด็อกเตอร์ ผู้การชัยยศตีหน้าใสซื่อถามกลับมาแต่น้ำเสียงนั้นเริ่มบอกถึงระดับความไม่พอใจที่เพิ่มขึ้นไม่มากก็น้อยบางครั้งคำถามที่ได้รับการเฉลยโดยการกระทำไม่ใช่คำพูดครั้งนี้ก็เช่นกันนายแสงระเบิดเสียงหัวเราะออกมาดังลั่นจนข้าพเจ้าถึงกับสะดุ้ง ไม่น่าเชื่อว่าคนคนหนึ่ง จะหัวเราะได้น่าหวาดหวั่นบีบคั้นความรู้สึกเช่นนี้ <laughs> รู้มากจริงนะพวกมึง ขาดคำเขาเงยหน้าขึ้นจ้องมองเราเขม็งในตาที่สะท้อนแสงไฟนั้นวาวโรดดุจในตาสัตว์ริมฝีปากที่สยะยิ้มมีเขี้ยวแหลมโง้งงอกออกมาให้เห็นชัดเจน ใบหน้าตลอดจนเนื้อตัวที่อยู่นอกร่มผ้าเริ่มมีเส้นขนสีเหลืองสลับคาดดำปรากฏชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเบื้องหลังของเขาข้าพเจ้าแลเห็นหางของเสือลายพาดกร โผล่ออกมาตวัดแกว่งไกวราวกับมีชีวิต นั่นมันอะไรกัน ผู้การชัยยศละล่ำละลักถามเสียงตื่นแม้ไม่ต้องหันไปดูข้าพเจ้าก็พอจะนึกภาพสีหน้าของเขาได้ในขณะนี้ออก ถึงตัวข้าพเจ้าเองก็เช่นกัน ความตะลึงตะลานตื่นกลัวพุ่งเข้าเกาะกินหัวใจอย่างเฉียบพลัน แม้จะได้ยินได้ฟังเรื่องเล่าเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับนี้มามาก และหนึ่งในหลายๆเรื่องก็มาจากปากลุงก้านที่ข้าพเจ้าเคารพแต่จิตใต้สำนึกคอยแย้งอยู่ตลอดเวลาว่ามันจะมีจริงหรือไอ้คนกลายเป็นเสือหรือเสือกลายเป็นคนนั่นเพราะข้าพเจ้าไม่เคยเห็นกับตามาก่อนเลยสักครั้ง แต่นี่เวลานี้ข้าพเจ้าได้เห็นในสิ่งที่พรานน้อยใหญ่บอกว่าเป็นหนึ่งในอาถรรพ์ที่น่ากลัวที่สุดของผืนป่ายามราตรี อาถรรพ์ที่พรากอารมณ์หายใจของพรานสมัครเล่นหรือกระทั่งพรานมือฉมังที่เผลอใจไปตามกระแสอารมณ์ก็ตามที อาถรรพ์ที่ใครต่อใครเรียกกันว่าเสือสมิง ไม่ต้องรอให้ใครบอกไม่ต้องรอสัญญาณสั่งให้ยิงจากใครหน้าไหนลุงก้านผ่านชราผู้เจนป่าและวัยวุฒิมากที่สุดในกลุ่มเหนี่ยวไกลั่นกระสุนใส่ทันที ระยะไม่ถึง15 เมตรกับแรงระเบิดกระสุนปืนลูกซองยี่ห้อวินเชลตันความจริงแล้วไม่ว่าจะเป็นสัตว์ที่มีประสาทสัมผัสไวขนาดไหนก็ไม่มีทางหลบพ้นข้าพเจ้าก็ยิ้มใจเช่นนั้นแต่เมื่อควันปืนจางลงกลับต้องพบกับเรื่องน่าฉงนเมื่อเห็นว่านายแสงหายไปจากแสงไฟกลาดไฟฉายมองหาขนทั่วร่างก็ลุกเกลียวขึ้นมาทันทีทันใดเมื่อพบว่านายแสงยืนยิ้มยิงฟันหน้าเหี้ยมห่างจากจุดเดิมเกือบ 3-4 เมตรมันเป็นไปไม่ได้ทุกกรณี นี่มันอะไรกันยิงเขาทำไม นั่นคือประโยคคำถามของผู้กองชัยยศแต่ข้าพเจ้าคิดว่าไม่น่าจะเป็นสิ่งที่คาใจเขาในขณะนี้สิ่งที่เขาคิดน่าจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับข้าพเจ้านั่นคือทำไมใกล้แค่นี้ยิงไม่ถูกแล้วคนธรรมดาสามารถกระโดดได้ไกลและไวปานนั้นเชียวหรือ นั่นมันไม่ใช่ไอ้แสงท่านผู้การมันไม่ใช่คนด้วยซ้ำ ผ่านเลิศตะโกนลั่นพันเสียงขู่คำรามลั่นของเจ้าป่าก็ดังก้องจนราวไผ่สั่นสะเทือนตั้งแต่ข้าพเจ้าแบกปืนเข้าป่ามาก็หลายปีหลายเดือนไม่เคยมีครั้งใดที่เสียงคำรามของสัตว์ร้ายจะบดขยี้ความรู้สึกได้เท่านี้หนังเสือไม่ว่าจะเป็นไอ้ดำหรือไอ้ดาวแม้กระทั่งไอ้ลายที่ตายเพราะคมกระสุนของข้าพเจ้าก็ไม่ใช่น้อย ทุกตัวต่างดุดันหวงแหนชีวิตแต่กับตัวนี้มันต่างออกไปข้าพเจ้าเข้าใจแล้วว่า ตบะของเสือผีที่พานต่างก็พูดกันว่ามันแรงกล้านั้นเป็นอย่างไรปืนอยู่กับมือแท้ๆแต่กลับไม่มีเรี่ยวแรงจะเหนี่ยวไกเลยด้วยซ้ำ ใจดีๆไว้ด็อกเตอร์อย่ายอมอ่อนโอนตามแรงกดดันของมัน ตราบที่เราไม่กลัวจนประมาทมันไม่มีทางได้แอมเรา ลุงก้านร้องบอกบัดนี้ลูกซองเดี่ยวแบบหักลำยี่ห้อใบคานของแกพร้อมแล้วที่จะพ่นกระสุนอีกครั้งและไม่ต้องรอนานเกินจนท้อใจลุงก้านระเบิดกระสุนออกไปอีกหนึ่งนัดแล้วหักลำกล้องสลัดปลอกเก่าทิ้งยัดลูกใหม่เข้าไปอย่างรวดเร็วและชำนาญ ไม่อยู่ด็อกเตอร์แค่นี้เอามันไม่อยู่ลุงก้านร้องบอกแล้วเหนี่ยวไกอีกครั้งการทำงานที่ประสานกันราวกับเครื่องจักรของสองมือพรานชราผู้เจนไพรทำให้ข้าพเจ้านึกอึ้งตะลึงงัน แรงกระแทกจนพรานเลิศที่ถลันตัวเข้ามานั่งข้างๆทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกตัวได้สติและก็พบว่าตัวเองไม่สามารถทำอะไรได้เลยนอกจากนั่งหน้าซีดตัวสั่นเท่านั้นพรานเลิศร้องบอกลุงก้านว่าขอเวลาครู่เดียวเขามีสิ่งที่จะจัดการกับสมิงร้ายตัวนี้ได้ จากนั้นเขาก็ควักเอากระปุกบางอย่างออกมาจากกระเป๋าเสื้อ ทันทีที่พานเลิศเปิดกระปุกข้าพเจ้าเห็นว่าสมิงนายแสงมีท่าทีผงะนิดหน่อย ราวกับว่าสิ่งที่พานเลิศกำลังทำอยู่นั้นจะสามารถประหัตประหารหรือสร้างอันตรายแก่มันได้และมันก็รู้ตัวสมิงนายแสงแยกเขี้ยวคำรามรั่นออกมาก่อนจะกระโจนหายเข้าไปในความมืดของป่าด้านหลัง